ปลาร้าได้
SunitJo Travel Channel ครับร้าน ป้ากบนะฮะ ขายที่แยกประจวบนะวันนี้เราเจอแม่มุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ แฟนเขานะฮะถ่ายคลิปนะฮะ แม่มุ้ยกินแซ่บนะฮะ เอาไปไหนแล้วมาเก็บตังค์ก่อนจะไปไหน
มาแต่ก็จริงๆนะ
อ๋อ
ได้
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อืม
คิวแรกครับ เดี๋ยวมาเอาใช่ไหมครับโอเค คิวแรก เท่าไหร่19ใช่ไหม19
นะผมเนาะหน้าเซเว่นเลย
คิวแรกคือ19นะฮะ
ฉันแบบ อุ้ยตกใจน้องว่าเปิดอยู่หน้าเซเว่น
ยำกุ้ง ยำกุ้ง
ที่หนูยังไม่ได้
ยำกุ้งสด
ประกาศว่าหนูจะลอง
เราก็ลวกหนึ่งเหรอ
ก่อนว่ามันโอเคไหมมันไม่ใช่
ยำกุ้งสดด้วยลวกด้วย
เพราะถ้า
อันนี้ถูก
มันไปไม่ได้แล้วก็หนูอาย
150
แต่เรามีฝีมือคนมีฝีมือ
ไม่ปลาร้า
ไม่รู้หนูทำข้าวไม่เป็นนะคือเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลยจริงๆจริงๆเลย
แล้วนางสะอาดสะอ้านนะทุกคนบอกเลยว่า
อ๋อนี่คือน้ำที่ใส่ปลาร้าเลยเหรอ
เมื่อวานเหงื่อออกหน่อยนึงเมื่อวานนี้ วันนี้ร้านแคปไม่มาขายนะวันหยุดนะ
ชิมเลยนางตักใส่ตักใส่
ยำกุ้งสดกุ้งลวกหนึ่ง ไม่ล้า
ดูคิวแรกเลย สูงเลยนะครับ
แล้วมีชั้นสองนะ
ขึ้นละ ไวมาก
อันนี้ยำของใคร อ๋อ
ทิ้งด้านหน้าเลยนะจ๊ะ
ประกบเขาจะให้ลูกค้าชิมนะ ได้ไหม
ได้นะ
เดียวรู้เรื่องนะ
บอกได้นะฮะ
พี่ก็ไม่ชิมแล้ววันนี้เพราะพี่รู้แล้วว่ามันอร่อย
โอ้ย
ต้องแบบไอ้นี่กุ้งเลย
มันแบบว่า กุ้งลวก
กุ้งสดกุ้งลวก ไม่ปลาร้า พอไม่ใช่เหรอ ของพี่ก่อนใช่ป่ะ อ๋อ 18ให้น้องมาช่วยบ้างสิ
ไม่แต่นั้นนะหนูว่าคุณแต่ว่าหนูคล่องกว่า ถุงงง ปลาร้าได้บอกผมนะ
ถ้าทำยำให้พวกคุณกินด้วยกินไหมเอาไหม ไม่ต้องใส่พริกเลยเอาไหม
มันจะไม่ได้รสชาตินะหมวย
ของลูกอะดิ
อ๋อได้ให้ลูกกินใช่ไหม
ให้ลูกกินให้ลูกกิน
เอาไหม
ถ้าใครไม่กินปลาร้าบอกหนูได้ไม่กินปลาร้าได้บอกหนูได้เลยนะหนูล้างกระมังให้ได้นะ
โอ้อ๋อต้องล้างเลยใช่ไหม
ถ้าบางคนแบบไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อทีนี้ต้องมีกระมังแบบสำหรับไม่ล้างนะใช่ไหม
ใช่
โอ้บริการดีมากเลยนะ
สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
คือถ้าใครไม่มาล้างนี่ล้างให้เลยนะ
คืออะไรจะยำเหรอ
ร่อนด้วยนะครับ ยำมาร่อนมาเดี๋ยวไฟถ้าเมื่อกี้ขีด
พอหา
โอ้ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
เพลงมาก
เขาหานู่นถามคนในบ้าน
ตั้งใจมาก คือทำอะไรด้วยความตั้งใจนะ มักจะ สำเร็จแล้วก็เขาบอกเลย
อีกถุงพี่ก็พูดแข็งแล้ว
ได้จ้ะ
แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าไปสองลูก
ได้จ้ะปลาร้าได้
แต่ตอนนี้เรา
เอาไหมเดี๋ยวสั่งให้ลูกด้วย
มันยำสีเข้มข้นนะของป้ากบนะครับ
กินไหมคะ ข้าวผัดเอาเป็นลูกยำ
พูดแทงพี่เอาพิเศษ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวด้วยตักให้
เดินต่อได้เลยครับ
กินด้วย
ไม่มุ้ยอ่ะไม่มุ้ยอยากกิน
ว่าคุณกินยำมะกบได้
แม่มุ้ยกินแซ่บ กินแซ่บจริงเหรอ
แซ่บจริงค่ะ
<laughs> ทำไมชอบกินของดิบๆอ่ะ
มันชอบนะ แนวขนมจีนกุ้งสด
<laughs>
ไปเค็ม
แล้วน้องฟุกไปไหนน้องฟุกไปไหน
น้องฟุกกำลังจะมาค่ะ
อ๋อ
อะไรพี่โจ
ครับ20
อืม
21โอเค
โอ้ ใส่เลยนะ
จ้ะ
แค่คนเลยนะ แค่คน
แพงอย่างเดียว
แค่อย่างเดียวนะ
เออพิเศษ สองทุ่มก็หมด พี่ว่า แป๊บเดียวน่ะ
ไวมาก
แล้วกินเหมือนกันนะ
ไม่ต้องรอนานเลย
อร่อยอร่อยเมื่อวานคนเยอะเหมือนกัน ใช่เมื่อวานแม่ก็เห็นคนเยอะแม่เลยไม่จอดเลยแม่ไปเลย
เออไม่ได้แม่ต้องมานะหนูแป๊บเดียว
วันนี้มาดักตั้งแต่ใครไม่เปิดร้านเลยมาก่อนไม่เห็นเหรอ
ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าเอาไข่สองใบไหม
ลูกยังไม่กดไม่เป็นไร
ใช่ครับ
เทมาเอาเอาไปอ่ะ
อ๋อได้
เอาสีอะไรครับมีหลายสี <laughs>
แม่แม่
เดี๋ยวพี่ไปปอกเองก็ได้
ป้าคะเอาน้ำเปล่าคนค่ะ
ประกอบเขาไปปอกเองก็ได้เขาบอกไปทางนั้นแหละ
เออพี่ปอกเองก็ได้
ไปทั้งลูกเลย
เอาเปล่า
คนอื่นเขารอ
มีคนมาช่วยนะเมื่อวานนี้พี่ซันมาช่วยเฉยนะฮะบางคนบอกว่า
ยำแครงนี้
ไหนว่าจะยำคนเดียวได้ก็แค่แวะเวียนมาช่วยนะฮะ
แจ้งเอาข้าวโพดอย่างเดียวถุง
แล้วก็มีคุณแม่นะเป็นตัวหลักที่มาช่วยนะ
หนูว่าหนูทำมันเดียวประมาณนั้นแต่ว่าของมันค่อยเยอะเดี๋ยวถ้าเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยให้
ครับ ใช่เดี๋ยวพอเยอะค่อยหา
ใช่ค่ะ
ผู้ช่วยอีกสักคนหนึ่งนะ
กุ้งปูจืดกุ้ง100 100 200 120 120 200 120 120 204 204 205 206 260 บาทจ้ะ
นี่คิดเงินไหมครับ เครื่องคิดเลขไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
ใช่เปล่ามันทำไมเยอะจังเลย260
อ่า
<laughs> ใช่
ปูจืดกุ้งถุงละ100 2ถุงแล้วก็หอยแครงพิเศษ120เป็น240
อ๋อพูดเจอ อ่า ครับ
ไข่ใบละ10 บาท2 ข้าวมัน
ไม่ใช่ปัญหาคือเหลือข้าวโพด
อ๋อเหลือข้าวโพดอีก
รอข้าวโพด
แจ้งของข้าวโพดถุงนึงเดี๋ยว
เอาอันนี้ออก
เอาหนักถุงแทนไปให้ชุดหนึ่งผักอ่ะ
อ๋อ
อันนี้รับหิ้วหรือว่าทานเองครับ
พี่โจมมี
กินเองค่ะ
กี่บาท
แลกแบงค์500ไหม
เท่าไหร่อ่ะ
260มีใช่ไหม
พี่อันนี้มีนะคะ
แลกมา
มี
อ๋อของนี่คือ
มีปะ
มีแรก
ลูกค้าใช่ไหม
แลกก็ได้ค่ะ
จะมาซื้อค่ะที่มาจากชลบุรีอะค่ะพี่
เอามี อ๋อได้จ้ะขอบคุณค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
มาจากชลบุรี เขามีอยู่
แม่ขอ10 บาทแลกคนละครั้ง
อันนี้มาจากชลบุรีเลย
คิว2จ้า
เออแม่
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานหนูเปิดมาช้า
รับตังค์ ขอโทษนะเมื่อกี้ปกติคุณแม่เป็นคนรับ
ด้านไหนต่อ
มาจากเยอรมันนะคะพี่
เงินนะฮะ
อันนี้ใช่ไหมจบ
แล้วก็มาถึงนี่
มาจากเยอรมันเลยโอ้
9 แล้ว
เห็นแต่ในคลิปตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่แกอยู่ตรง
พี่ได้ยังข้าวโพด
ยังเอาไป
ที่อยู่
กับสองคนกับ
ถนนคนเดินกับเจ๊เบียร์
ไปจะถุงฮะ
ใช่
กับเจ๊เบียร์
บัตรคิวไหมคะ
มีครับมีครับ24ครับ
จดได้เลยนะจ๊ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงกินจ้า
24 จดด้วยครับจดด้วย
การ
ดูบ้านลูกแป้ง
อะไรทุกอย่างอ่ะ แต่เสียดายวันนี้แป้นไม่ขาย
9 กุ้งสด
โจก็มาถ่ายเนี่ย
บวกบวก ไม่ปลา
กุ้งสดไม่ล้าง
เผ็ดไหม
ของเขาไหม ไม่เอามาเหรอ ไม่เลยไม่มาเราไปนั่งไม่มาพัดลมมาให้ลูกกินกับข้าวผัด
ไม่เอามา ของลุงลุงก็ติดให้
ใช่ไหม
ตัวเอง
ของใคร ชิม
ได้ไหม
สั่งอย่างนี้ ว่าจะมาช่วย
สั่งกี่อย่างครับ
ปลาร้าไหม
เอาอย่างเดียวค่ะ
ปลาร้าด้วยเผ็ดลองก่อน
อย่างเดียว
กลาง
ลองก่อนว่ากินได้ไหม
แซ่บๆอ่ะบอกเลย
ชอบเผ็ดไหม
เผ็ดกลางพอค่ะ
เผ็ดปานกลางนะ
เดี๋ยวเผ็ดเยอะจะกินไม่ได้
แม่นั่งก่อนค่ะสั่งก็ได้
อ๋อครับ
ปลาร้า เผ็ดนะคะ
นั่งเนี่ยเดี๋ยวคอยเอาตังค์เก็บตังค์เดี๋ยวนั่ง
ที่ทะเลรวมไข่แมงดาขายยังไงเอ่ย
เอาวันนี้มีเหรอไข่แมงดาเอามี
เหลือตัวเดียว
มีอะไรตัวนะคะ
อ่า
นั่งไปดิ นั่งไปติดไม่ต้องยืนหรอกเออเมื่อยเดี๋ยวเก็บตังค์อย่างเดียวพอ นับเอง แม่เอาของแกมาก็ได้เอามาก่อน ของตัวเอง120 บาทจ้ะ แม่มาเร็ว แม่พร เอาของเราไปเลย
ไว้ไม่มีแบงค์ให้ โกมี500นะ ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ20จ้ะ
พี่มุ้ยจ้ะทะเลเดือดใส่
แม่มุ้ยนะโอเคค่ะเดือดเดือด เดือดเดือด
นี่ถึงคิวแม่มุ้ย
สองถุงน้องแม่มุ้ย
ของน้องยำขนมจีน
ของน้องไม่ปลาร้า
ขนมจีนกุ้งสุก
ส่งคิวแม่มุ้ยนะเดี๋ยวเรามาดู
ไม่ล้างไม่กิน
ของแม่มุ้ยเดือดนะ
ให้แม่มุ้ยยำเองไม่ได้เหรอ
ตั้งแต่นั้นเลยเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะมายำเองนะพี่โจแล้วทำคลิปลงให้
จะได้หา เอาเขาทำเป็นนะเนี่ย
ใช่เนี่ยเขาทำเป็นนะทำกับข้าว
หนูด้วยนะ
เขาทำอาหารเก่งเห็น
บ่อยใช่ไหมแม่มุ้ย
จะได้เลยแหละ
คิดอยู่ในใจนะอยากจะมายำเองสักคลิปอยู่นะพี่โจมาทำคลิปหนูลงเลยนะ
เออ
เออเนี่ยมันได้มาที่ร้านหนูได้แม่มุ้ย
ได้ได้ได้ ได้ได้
จะได้ยอดวิวอยู่หลายเลยเลย
เยอะเยอะเยอะ ดู
ไม่เชื่อไม่ต้องชิม โอ้โห
แตกตัวนะฮะ
สำหรับแม่มุ้ย
เผ็ดสะบ้านของพี่อ่ะ
สีพี่เขาสีพี่เขา
ใส่เพิ่มนะฮะเขาบอกเป็นของแม่มุ้ยใส่เพิ่มอีก
แดงน่าดู
อืม
มัน400
เอานะไม่เผ็ดเด็ดห้ามห้ามกินน้ำสิ
โอ้โห
แม่ดูตัวจริง
แม่ไปเอาหัวหอมก่อนนะหัวหอม
เขาไม่กินเผ็ดมาก
เดือดมาก
หมดนะ
เอาพริกแกงก่อน ใส่กุ้งก่อนใส่กุ้งก่อน อันนี้ใส่ทั้งกุ้งลวกกุ้ง
สั่งไหม จะสั่งไหม
สดเลย
สั่งก็เขียนได้ ไปกินเหรอ
เรื่องอะไรนะแม่
โอ้อันนี้ระเบิดอะไรนั่นเหรอ
อันนี้ทะเลเดือด
นี่มีคนแนะนำมานะเนี่ยเมนูเนี้ย
ทะเลเดือด ทะเลเดือด
ใช่คอมเมนต์เยอะมากให้มากินยำเนี้ย
ทะเลเดือด
เขาบอกเดือดเดือดมากเขาบอก
นี่กะว่าจะทำ7 วัน 7
ทะเลเดือดคุ้ม
อ่ะเนี่ย
ยำเลยเนี่ย
อ่ะแม่มุ้ยคิดว่าเดือดไหม
โอ้โห
โอ้โหมันเยอะมากอ่ะ
200
โอ้ยถูกมากด้วยทุกคนดูดิ
200
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งหน่อยนะขอถ่ายรูปนิ่งหน่อยนะแป๊บนึง
เราดูได้ดิ
ได้เลย
นะแป๊บนึงนะ
นี่นะคะคือทะเลเดือด
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ถ้ามีปูม้าก็จะเดือดขึ้นไปอีกค่ะ
อ่ะแล้วปูมาไปไหนอ่ะ
ปูม้าวันนี้ไม่มีเลย
จริงเหรอ
หาทั่วประจบเลยเดี๋ยวคืนนี้หนูจะไปนู่นไง
อ๋อไม่โทรบอกพี่
พี่โจดีจัง
อ๋อ
ขออีกทีได้ไหม
เลยอ่ะหาให้ได้
ได้ค่ะ
ชูทีได้ไหมขอบคุณมากนะหนึ่งสอง
มีบางเบิดมีบางเบิด
โหเดือดจริง
น่ารัก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
พี่โจดีว่ะเห็นพี่โจไปกินกุ้งไหมเนี่ยอยากกินมากเลยอ่ะเคยเหรอ
กุ้งอะไรอ๋อเค
แป๊บนึงจ้า
ยเข้าช่วงนี้เคยเข้า
นั่งก่อนได้นะพี่มีเก้า
เดี๋ยวหลังพาไป
ที่นี่
อี้นะคะ
มั่งนะพาไปมั่งนะพี่
ก็มี ได้ครับที่บางสะพาน
ให้พี่โจทำทัวร์อยู่หลังเราให้พี่โจพาทัวร์ไหม
โอ้จริงเหรอโอ้ดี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 
ได้ครับ ทัวร์พม่า
โอ้
มาลิ
แล้วพี่โจพาหนูไป
ปูม้า
เยี่ยมเลย
เที่ยวไหม
ได้
ได้
หาอะไรกิน
ได้ได้
วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
กันแล้วเราก็
อ่า
มีแต่วันนี้หนูหาทั่วประจบไม่มีเลยจริง
ทำคลิป น่าสนใจนะดูทุกวันแหละแต่ไม่ได้มาซื้อ
ขอบคุณค่ะ
ได้ มีสัก7-8 คน
แล้วเราก็ตะลุยกินแบบทุกวันแหละ
จะไปคนไปได้
หาเพื่อนๆนะ
บ้านหนู
นะ
ได้ได้
พอดีอ่ะ
อันนั้นแม่
ฮะ
บ้านหนูพอดีอ่ะ
ใช่แซ่บ
อ่า 7-8 คน9คน 10คนได้
ใช่ค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บ
พี่โจไปบ่อยนะครับ
รถตู้ ครับ
ให้พี่โจพาไปกินกุ้ง
อันนี้ SunitJo Travel
กุ้งมังกร ครับผมสวัสดีครับ
วันโอ้ดูคลิปบ่อยมากเพราะว่าเมื่อ
ของน้องนะไม่ใส่พริกนะแม่มุ้ย
ติดตามทุกวัน
วานหรือวันก่อนไม่รู้นะคะแต่ที่เห็นก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แม่มุ้ย
อ๋อ
แม่มุ้ยของน้องไม่ใส่พริกนะ
อันนั้นแม่มุ้ยครับ
หนูล้างให้แล้ว
แล้วก็บอกว่าบริษัทอยู่แถวๆเนี้ยไม่รู้
ใช่เนี่ยค่ะ
อ๋อใช่ใช่
ข้างหน้านั่นไง ไม่ใส่พริกไม่ล้า
ได้
อ๋อเขาขายพวกครีม
หนูล้างพริกออกให้แล้ว
นี่เป็นของคุณชินแล้วฮะคุณชินคิด
อะไรพวกนี้
เรามาดูของเด็กนะฮะเด็กก็กินได้นะนี่มีน้องๆน้องๆมารอ
เด็กก็กินได้นะคะผู้ใหญ่ก็กินด
นี่
ี
เลยนี่
นี่นี่มานี่ก็ลองกินยำ
สวัสดีค่ะดูกันก่อนนะจ๊ะ
โอ้นี่ไม่มีเวลาอ่านเลยนะตอนนี้ไลฟ์ นี่ของเด็กนะของเด็ก
กำลังใจไปกบเยอะเลย
ขนมจีนกุ้งสด
เด็กๆนี่ ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทานได้เลยนะ
โอ๊ย เสื้อขาวเสื้อขาวมากินอีกแล้วอ่ะ
6 วันแล้ว
เสื้อขาวนี่แบบไม่ชอบ
เจเจ ฉันรู้นะฉันรู้ขอโทษ
นี่มากินทุกวัน
เฮ้ยพี่โจไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งว่าไงหูยอมใจเสื้อขาวเลยมาทุกวัน
<laughs>
ที่เข้าไปดูอ๋อ
วันนี้เห็นว่าขายคนเดียวนั่นเลยมาซื้อเนี่ย
เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาว
ไม่มา
โหนู่นมาช่วยมาซื้อ
ไหน
ไม่
นี่เป็นของน้องคุณน้องคินนะครับทุกคน
กินทุกวันเลยนะโอ้
เด็กๆนะ
ยใส่เสื้อขาวเหมือนกันด้วย
อ๋อน้องคุณน้องคินใช่ไหม
อันนี้
ใช่ครับของเด็กก็ทานได้เลยนะครับ
ปาก ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อันนั้นยำอะไร
คือยำขนมจีน
ของเด็กย้ำให้เด็กครับ
แล้วก็มี
โอ้ยน้องกินได้เหรอ
กากหมูยำขนมจีนกากห่มูแล้วก็มะม่วงกุ้งสดมะม่วง
ใช
นี่คุณตัวเองเลยตอนนี้
ข้าวโพด กากหมูก็อร่อยนะลองกินอันนี้เมนูที่หนูอยากแนะนำ
ให้คุณคินกลับไปทานนะครับว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวจะให้บอกด้วย
ไม่เห็นตัวไง
ใส่ผักปะ
นะ
บอกให้
ของน้องใส่ผักไม่ใส่นะ
นี
ร้อยเอาตัวมาเอาตัวไม่เอากินแต่น้ำ
่
โอ้มันน่ากินมากเลยนี่ให้คุณ
ตายแล้ว
เดี๋ยวน้ำลายไหลเนี่ยถ่ายไปน้ำลายไหลจริงๆขอบคุณป้ากบมาก
กิน
ไม่จริงๆนะ
นะครับมาอุดหนุนป้ากบกันเยอะๆนะโอเค
ขอบคุณค่ะ
นะ
บาย
เย้กินทุกวันเลยอ่ะ
โอ้ดิวันนั้นยูต้องซื้อไปแช่ตู้เย็นแล้วก็กินตอนกลางวันอ่ะ
อร่อยนะอร่อย
เสร็จติดเหรอ
โอ้ยชอบ
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่มูหนูทะเลเดือดหนูให้ได้ผัก2 ชุดนะ
จ้ะเท่าไหร่ครับทั้งหมด
จ้าไป
อ่าน
คิดเต็มนะห้ามลด
อ่ะหนูถ่ายประกอบให้น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กินที่
พี่เบิร์ดวันนี้ทำไมไม่ขายด้วยหรอ
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ไม่ได้ขาย270จ้ะ
โอเค
จ้า ขอบคุณค่ะพี่จอไปแล้วค่ะ
อุ้ย
ครับอ้าวมาอยู่ไทยก่อนเล่า
อ๋อ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านนะ
ครับผม
<laughs>
ขอบคุณครับขายดีนะขายดีนะขอบคุณ
แม่มวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
พี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วมาอีกนะแม่มุ้ยต้องมาอีกนะ
มาแจกบอลแจกยำไงทีพี
มาเนี่ย ก็เขาอยู่ที่นี่
21จ้า
หลังออกคลิปด้วยกันไหม
ยำรวมทะเลครับ รวมทะเลแยกน้ำใส่ปลาร้าได้เผ็ดไหมจ๊ะ เผ็ดกลางครับ โอเคค่ะ อ้าววันนี้มาเร็ว เผ็ดจ้าปลาร้าได้นะ
พี่เบิร์ดต้องเขียนปะ
เขียนก็ได้เจ๊เดี๋ยวจะได้ไม่งง
ถ้าไม่เขียนก็ถือเบอร์ไว้อ่ะเปิดถึงคิวได้บอกเขา
ไหนเบอร์ไหนอะ
ไม่จากด้านนี้จากด้านนี้ เรียกเลขนั่นแหละ
ไม่มีคนเจ๊มีคนทักว่าเสื้อขาวมาแล้ว
25
<laughs> มาแล้วนางมาแล้ว
ชื่อเจ้ผมไปกดไลค์ให้อยู่ครับ
เฮ้ยไม่ต้องเขียนก็ได้มันเปลืองกระดาษ
เออไม่เผ็ดกันนะ
ผมไปกดไลค์ให้คุณอยู่อ่ะ <laughs> ชื่อเพจอะไรนะอะไรนะอีเจอะไรนะ
พี่เจเซฟเฟอร์
อีเจเซเวอร์นะครับใครอยากติดตามเนาะไม่รู้เพื่อนเต็มยังนะอีเจเซเวอร์นะพิมพ์ search ได้
ไม่เต็มเราไม่มีคนครบ
ไม่มีใครครบเลยโอ้มีเพื่อนทั้งหมด20คนทั่วโลกนะฮะ
เอาอะไรเพิ่มบอกได้เลยนะ โอเคแล้วครับ นะ
ซื้อไปทานเองครับ
ซื้อให้แฟนครับ
ให้แฟน แฟนฝากมาซื้อบังคับมาซื้อ <laughs>
พี่เบิร์ดมันถูกนะ
ปูมาไม่มีวันนี้
เออไม่มีมา
หาทั่วเลยอะรีบ
จริง
ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ชดเชย
จริงพี่โทรมาถ้ารับสายทันนะอาจจะเอามาหาให้ได้
พี่โจหนูโทรศัพท์เราก็เตรียมของอยู่หนูหน้าบ้านไงหนูก็แบบ
เออ ไอตัวหลักเลยไอตัวนั้นอ่ะ
ยัง
คนชอบกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูออกมาไม่เป็นไรวันเดียว
วันนี้ไม่มีปูม้านะครับต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ
เจ๊ ใส่กากหมูแล้วยำอ่ะเชื่อต้องลองกินอ่ะจริงๆ
อะไรมีเมนูใหม่ด้วยกากหมู
ใช่กากหมูขนมจีน
ฟันปลอมจะรู้
กากหมูกรอบ
อ่ะฮะใส่ฟันปลอมด้วยเหรอ
กรอบกรึบเลย
ตา ล้อเลย
อุ้ย
กรอบนะ
เจ๊ใส่ฟันปลอมนะฮะ ไม่น่าเชื่ออายุแค่นี้ใส่ฟันปลอม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่ฮะ
พี่เกียวนี่ล้อเล่น
อันนี้ทะเลเดือดอะไรอีกเหรอ
นั่นแหละค่ะแม่นั่นแหละไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
อ๋อ ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดมาก อุ้ยไปยืนตรงมุมกล้องคนกดไลค์เพียบเลยอ่ะ
200 จ้า
โอ้ยมันยืนนะตรงหน้ากล้องหน่อยดิ
200
ของใครเนี่ย
ประกอบ
นี่ครับ
200
อ่ะแม่ ไปไหน ถึงคิวยังจ้า23เหรอ23
ขอบคุณนะคะ ต่อด้วย22จ้า
22
ยังไม่ได้ถึงคิว
22เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเอาข้ามไปก่อนก็ได้
ได้
ข้ามไป23น้องเนี่ย23
ประกอบหมูยอเนาะกินไม่เผ็ดนะ
นิดเดียวนะ
ได้
วันนั้นหลานบอกกินไม่ได้เลย
เอาเหรอ
ประกบหนูไม่ได้ถือบัตรคิวนะคะ
โจ เจ๊บอยซื้อยำมาให้ด้วยนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อ
เอายำอะไร
นี้ฮะ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่พี่โจ
ได้
เดี๋ยวตอนนี้นะพี่นะ
ค่ะ
โอ้ยพอเจ๊ไปยืนตรงนั้นคนกดไลค์เพียบเลยเฮ้ยโอ้โหดีเว้ย <laughs>
ไม่ดราม่า
ลูกหัวใจมาเต็มเลยนะไม่ดราม่าเป็นลูกค้านะฮะ เจ๊เขาเป็นลูกค้านะครับ
ครับ
มาอุดหนุนนะมาอุดหนุน
ไปชิม
อันนี้ของเด็กเหรอ
ของเด็กค่ะ
โอ้ยของเด็ก
ได้ไหม
เอาพี่ชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้
โหเพิ่มพริกอีกหน่อยนึง
หมูยอ
ของเรา25นะคะ
จ้าเดี๋ยวของพี่ตอนนี้นะ พอดีพี่เขามาจากสวนข้าวต้มมาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้าแล้ว
ใช่จ้ะผมมาตั้งแต่เช้าเลย
เขามาตั้งแต่เมื่อวานพี่เขามาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่า
อ๋อนอนที่โรงแรมเหรอ อ๋อ ดีแล้วครับมาเที่ยวประจวบ
นี่จะทำอะไรกินรู้เปล่าจะย่างปลาหางแข็งแล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบว่าหวานๆกินกับผักชี พอเปิดมาเฮ้ยพอไปแล้ว
ไปแล้วเว้ย
กินยำกันจ้า
เมื่อวานเราขับรถมาแต่เลยไปนู่นแล้ว
ใคร ใครอยากดูเขาชิมนะครับไปดู
เรียกลงเสือก็ว่าตรงไหนเนาะ
ในเฟซได้นะฮะ
70
เลยไปไกลเลยนะเลยไปไกลมากเลย
พีเจแซ่บเวอร์นะฮะ
ไม่ได้มาเหมือนมาค่ะแต่ว่าเขายังไม่มา
อ๋อ
ก็เลยอดก็เลยไม่รอก็เลยกลับก่อน
ขอบคุณนะอ่ะของพี่อะไรนะอุ้ยโทษ
เอายำทะเลรวมค่ะไม่เอาอันเนี้ยแต่เอาไข่แมงดา
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ทะเลรวมไข่แมงดาโอเคค่ะทำไหมเผ็ดไหม
ร้านป้ากบ
เผ็ดกลาง
เผ็ดกลางปลาร้าไหม
ยำแซ่บเวอร์ครับ